คือแต่ละปีเนี่ยสุขภาพมันต้องเสื่อมลงถอยลงเรื่อยๆอยู่แล้วตามอายุนะคะ แต่เราก็ต้องการโอเคในสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องการเป็นผู้ป่วยที่ติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อยากจะแข็งแรงไปตลอด ปกติเนี่ยจะเป็นคนออกกำลังกายเนี่ยสัปดาห์ละ 3-5 วันนะคะ จะวิ่งตอนเช้าอะค่ะอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ บางครั้งก็1ชั่วโมง ก็จะได้ระยะทางประมาณ 3-5 กิโลเมตรอะค่ะ เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวในรุ่นหรือเปล่าที่ยังสามารถวิ่งได้แทบทุกวัน คนอื่นคงทำไม่ได้แบบนี้นะ อะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนในรุ่นเดียวกันนะคะ หลังจากใช้นวัตกรรมวัฒนชีวามา 8 อาทิตย์นะคะ ไปวัดความยาวเทโลเมียร์เนี่ยเพิ่มขึ้น ประมาณ 600 base pair ค่ะ ดิฉันสาวขึ้น 8 ปีเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยระดับความดันโลหิต แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นค่ะ
เวลาโกรธนี่นะความแก่จะมาเยือนแล้วนะ มันเผามาเลยเห็นชัดเลยอ่ะแต่ว่าก็รู้วิธีที่จะทำยังไงให้มันลงง่ายขึ้น ก็เนี่ยแหละเรียนหลักธรรมะนี่แหละ รู้ตัวหน่อย พอโกรธปุ๊บเนี่ยทำยังไงให้ รู้ทันแล้วก็ค่อยๆอ๋อเอาละให้อภัยเข้าสมาธิหน่อยแผ่เมตตาหน่อยมันก็จะได้โอ้เบาลงหน่อยอันนี้ทำให้ชะลอวัยเลย ก็เห็นชัดนะเพราะเปรียบเทียบกับคนปกติเนี่ยพระเนี่ยกับมีเทโลเมียร์ที่ยาวขึ้น หลังจากผมใช้นวัตกรรมวัฒนชีวามา 8 อาทิตย์ เทโลเมียร์ผมยาวขึ้น 580 base pair ผมหนุ่มขึ้นอีก 8 ปี เซลล์ทีพิฆาตเพิ่มขึ้น 111 เซลล์ น้ำตาลลดจาก 118 เหลือ 103 อยู่ในเกณฑ์ใกล้เกณฑ์ปกติ ที่สำคัญไตผมดีขึ้นครับ